คือเราจะเปลี่ยนกล่องใช่ไหมล่ะกล่องไฟนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับผมสำหรับรอบรถนะครับผม
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องก้าน TSC ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผม
Be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just.
เอ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับก้าน TSC กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมา เปลี่ยนกล่องนะครับผมนะก็กับเจ้าโนวา R คันเดิมนะครับผมนะที่ติดสติกเกอร์ RS นั่นเองเนาะก็ผมได้แกะไปแล้วแหละนะคือวันนี้คือเราจะเปลี่ยนกล่องใช่ไหมล่ะกล่องไฟนะครับผมกล่องไฟที่เรา ได้ซื้อมานะครับว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับผมสำหรับรอบรถนะครับผมนะก็ถ้ามันดีขึ้นนะผมจะทำเป็นชุดไว้ขายเลยกับคอยไฟกับกล่องนะครับผมจะทำเป็นชุดไว้ขายเลยนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะเป็นกล่องส้มนะไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหมนะสำหรับคนที่งบน้อยนะผมก็จะทำขายให้นั่นเองแล้วก็รับมาก็กำไรก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ราคาแบ่งปันนะครับผมนะเดี๋ยว เนาะเราก็ จะใส่ให้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวต้องแกะออกมาก่อน โอ้มันก็แกะยากอยู่เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับผม นะครับท่านผู้ชมก็กล่องไฟใช่ไหมล่ะมันจะอยู่ตรงบริเวณประมาณนี้แหละ นะเดี๋ยวผมตัด สายรัด cable tie ออกก่อน ไอ้ผมก็กลัวโดนชุดสี นี่ครับผม ก็ชุดสีมันก็ลอยเยอะแหละนะแต่ก็ยังกลัวโดนอยู่ เดี๋ยวเราจะแกะไปเลยนะครับผมนะ ก็กล่องไฟใช่ไหมล่ะมันจะอยู่ตรง ท้ายนี้นะครับของโนวาเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเอา cable tie รัดไว้เพราะว่ามันยางรัดมันขาดแล้ว เนาะแล้วก็เอากล่องเดิมของมันออกมา อันนี้คือ กล่องไฟนะครับผมกล่องไฟเดิมติดรถนะครับของโนวา นะ นี่ครับผมจะละแกะออกมาเลย เนาะ โอ้แกะยากแกะเย็น โอ้ย กล้องเกือบหล่นนี่ครับผมนี่กล่องไฟเดิมนะโอ้ยสายไอ้แผ่นชาร์จก็หลุดอีก นะ โหหลุดอีก มันก็ไม่ชาร์จดีแบต นี่ครับผม นี่คือกล่องเดิมนะแต่เราก็ จะเอากล่องแต่งนะครับลองใส่ดูว่ามันจะ ดีขึ้นไหมนะครับผมนะก็ตอนนี้ใส่คอยส้มนะครับคอยแต่งเหมือนกัน เนาะเป็นตัวปลั๊กเดี่ยวนะครับผมเราจะใส่ไป เนาะ เดี๋ยวไอ้สายรัดเนี่ย มันทำมาเพื่อเวฟร้อยหรือเปล่า นะแต่ช่างเถอะเราไม่สนใจเราจะเหน็บๆไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะลองติดเครื่องให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ารถมันเพิ่งติดเป็นครั้งแรกของวันเนาะวันนี้ โหสุดครับผม จะว่าดีขึ้นไหมรอบมาดีนะผมสำหรับตัวนี้นะรอบมา จัดมากเนาะสำหรับกล่องไฟส้มนะครับผมนะก็ถือว่าแนะนำนะครับผมสำหรับกล่องไฟตัวนี้เนาะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะคือผมจะทำชุดขายนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาไปอีกทีเนาะเอากล่องส้ม แล้วก็ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะที่ผมทำคลิปไปคราวก่อนเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวให้ดูคอยก่อน นะครับท่านผู้ชมนี่ครับคือคอยแต่งนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็มันจะมีตัวอันนั้นด้วย มันเขาเรียกว่าตัวอะไรวะตัวที่เพิ่มไฟคอยนะครับผมนะผมจะขายทั้งชุดเลยมันจะมี3ตัวนะแต่ตอนนี้ อาจจะไม่เห็นเลยแหละไอตัวเพิ่มไฟคอยมันจะเป็นดำๆข้างในเนี่ยผมทำไว้เป็นมัดเนี่ย นี่ครับมันจะอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นนะเนี่ยผมทำแต่ก่อนอ่ะผมทำลงคอย EP ก่อนอ่ะก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้เนาะมันจะเห็นนะผมจะทำชุดนี้ขายนะครับผมคือไฟแรงจริงนะครับผมนะก็ลองใช้นะผมเอาไปดันมา40กว่ากิโลไม่พังนะครับผมสำหรับคอยตัวนี้เนาะ ก็จะลองดูนะผมว่ามีคนตอบรับหรือสนใจไหมเนาะก็จะทำขายให้นะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ กล่องไฟซิ่งนะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้เนาะผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมก้าน TSC มาโดยตลอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ